สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot นะคะ เช่นเคยนะคะหมอโบต้องขออนุญาตเพิ่มนะคะ เสริมกับคลิปสั้นแนะนำในเรื่องของการสมัครสมาชิกนะคะ เพราะว่า มีความแบบว่ายังทำคลิปไม่เสร็จนะคะ <laughs> คือ หมอโบจะบอกว่าถ้าใครที่ใช้ระบบ iPhone นะคะ iOS นะ คุณจะไม่เห็นปุ่มสมัคร คุณจะต้องกดไปที่ตรงลิงก์นะคะ สมัครสมาชิกประจำเดือนนะคะ เป็นแบบ support สนับสนุน Member นะคะ คือสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมาย กดเข้าไปอ่านดูนะคะ แล้วก็ สิทธิพิเศษในนั้นก็จะเป็นคลิปนี้ด้วยนะคะ ดวงรายเดือนดูล่วงหน้าก่อนใครนะคะ ในช่วงที่ดูก่อนใครก่อนที่จะเป็นสาธารณะ คุณดูแบบไม่ต้องมีโฆษณาใดๆคั่นนะคะ นี่คือสิทธิพิเศษโปรโมชั่นให้ก่อนสิ้นปีนะคะ ได้ดูคลิปเด็ดๆก่อนใครนะคะ คลิปนี้ก็จะแบบโอ้โห ทั้งมีเสริมดวงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นของชาววันอาทิตย์ที่จริงน่าจะมาก่อนตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว แต่พอดีหมอโบเคลียร์งานอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงก็จะอัดให้ครบนะคะ ทุกคนจะได้ตามสิทธิพิเศษที่กำหนดไว้แน่นอนนะคะ เอาละ มาดูว่าในเดือนพฤศจิกายนเนาะเวลาก็ผ่านไปไวมากนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรยังไงจะสิ้นปี 64 แล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ มาดูสิคะว่า มีข่าวดีใดหรือการเปลี่ยนแปลงใดรอคอยชาววันอาทิตย์อยู่นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางเปิดทางไกด์ไลน์ ให้ชาววันอาทิตย์ด้วยนะคะ จะเปิดไพ่เยอะนิดนึงนะ ทั้ง7วันเกิดนะคะ ผ้าปูโต๊ะไม่แจ่มเลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนผ้าปูโต๊ะใหม่นะคะ โอเค ขอดูนะคะ ชาววันอาทิตย์เป็นยังไงบ้างเนาะเดือนที่ 11 เนาะพฤศจิกายนเป็นเดือน 11 นะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย โอ้โห สี่คทาค่ะ 2 ดาบ 6 ดาบ Lover ว้าว 1 เหรียญ ไม่รู้ใครเพิ่งแต่งงานหรือจะแต่งงานหรือเปล่าคะ ชาววันอาทิตย์ โอ้ เลิศแท้เลิศแท้ ไพ่สวยมากนะคะ ทีมวันอาทิตย์นะคะ ไพ่สวยเป็นไพ่แห่งความมั่นคงโดดเด่นของคุณก็คือโอกาสนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ข่าวดีของคุณน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เงินนะคะ เงินกับความสัมพันธ์บางคนอาจจะแต่งงานมั่นหมายนะคะ แล้วก็บางท่านน่าจะ ไปลงทุนนะคะ ได้เงินมาก้อนใหญ่ๆเลยแหละนะคะเพิ่งได้โชคลาภมา กำลังที่จะเคลียร์นะคะบางคนก็อาจจะต้องปรับตัวนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนิดนึง บางคนอาจจะเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับเปลี่ยนระบบนะคะย้ายที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ยโอ้โหหนึ่งเหรียญมาไม่ใช่หนึ่งถ้วยมาสองใบเลย สุดยอดในเรื่องของความรักนะคะ โอเค จะเปิดไพ่เยอะหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ ว้าวพระพิฆเนศค่ะเหมือนหน้าปกเลยนะคะ เลิศเลยนะคะชาววันอาทิตย์นะคะหมอโบก็มากับเจ้าหนูมูสิกะแล้วก็สาวกของพระแม่ รัศมีนะคะบริวารของพระแม่รัศมีก็คือนกฮูกแล้วก็หนูมูสิกะด้วยนะคะ อ่ะ โอเค วันอาทิตย์นะคะไพ่ประจำตัวงามเนาะก็ได้สี่คทานะคะมันเป็นเกี่ยวกับบ้านคุณจะโฟกัสที่บ้านความมั่นคงนะคะบางคนอาจจะ อยู่บ้านทำงานที่บ้านหรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวนะคะบางคนก็มีเกณฑ์แบบว่าเพิ่งได้โชคลาภนะคะที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าได้เข้าไปอยู่บ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่หรือว่าได้มรดกมาก็มีนะคะมีเกณฑ์นะคะ เนี่ย บางคนอาจจะได้โชคหรือว่าของขวัญจากคนรักหรือว่าการถูกขอแต่งงานมานะคะ ชาววันอาทิตย์น่าจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะที่จะโยกย้าย หรือเปล่าจะมีการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือออกจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งบางทีอาจจะไปสมัครงานไว้แล้วโดนเรียกมานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานนะคะหรือว่าไปเริ่มต้นงานใหม่นะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ตามแต่สิ่งที่คุณไปจะดีไหมดีค่ะ เนี่ยคุณจะสมหวังดังพรที่คุณขอไว้นะคะ ดีมากเลยอะแต่สิ่งที่ระวังสำหรับชาววันอาทิตย์นะ ก็คือความแบบ ระวังจะเสียเปรียบคนอื่นนะ ถูกโกงหรือว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีให้แบบ ชื่อเสียงเรามันเสื่อมเสียอย่างเงี้ยนะแต่เดือนนี้จะต้องแบบ เรียนรู้ที่จะเก็บเงินเนาะถ้ามีเงินเข้ามานะคะกลัวคุณเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เอาละ มี energy ของความเป็นการตัดสินใจนะคะ งานก็อย่างที่บอกนะ ถ้าคุณไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จ ถ้างานที่ทำเป็นของสวยๆงามๆนะคะ หรือว่าการใช้จินตนาการก็จะดีมากๆเช่นกันนะคะ ถ้าคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง โลกออนไลน์ โลกสื่อโซเชียล หรือว่าแม้แต่ที่จะไปศึกษานะคะ ก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ บางคนก็เดินทางไปศึกษาต่ออย่างนี้ก็มีนะ ในเรื่องของงานไปแล้วนะเงินนะคะ เงินหมอว่าคุณเนี่ยมีความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะความรักกับการเงินในเดือนนี้ เงินของคุณนะคะดีมากๆ เงินเข้ามานะคะ แบบว่าเป็นก้อนใหญ่เลย แต่ว่าจะต้องระวังในเรื่องของการหมุนเงินด้วยนะคะ รายจ่ายเราอาจจะเยอะหรือว่าเรามีแพลนที่จะใช้เยอะหรือดีไม่ดีนะคะ ก็คือให้ออกไปโดยที่ เราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอย่างเงี้ยนะ ต้องคิดดีๆก่อนที่จะให้ทำเท่าที่ทำได้ มันมีไพ่แห่งการถูกหลอกอยู่2ใบ ต้องระวังการถูกหลอกนะคะ มาดูว่า เงินไปแล้วสุขภาพเป็นไงบ้าง สุขภาพให้ระวังแบบน้ำหนักตัวหรือว่าความดันนิดนึงนะคะ ถ้าแบบ อาจจะกินจุกจิกจุกจิกหรือว่าบางคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนาะก็อาจจะมีอะไรแบบเกิด ความดันได้นะคะ ก็อาจจะต้องออกกำลังกายอะเนาะ การเรียนน้องๆนักศึกษาเป็นช่วงเวลาที่ดีนะใช่ไหมเรียนที่บ้านใช่ไหมคะ บางคนส่วนใหญ่ก็เรียนที่บ้านกันนะช่วงเวลานี้ บางคนก็ไปแล้วนะคะ ไปเรียนแล้วแต่เป็นช่วงที่ดีมาก ถ้าจะตักตวงความรู้มาถูกสายมาถูกวิชา แต่จะต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ การเรียนที่บ้าน การเรียนที่แบบโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะบางทีใส่ใจกับความรับผิดชอบนะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ โชคลาภมี ทีนี้ เราจะไปดูกันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณก่อนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเดือนนี้ของคุณคือคุณก็ได้พระพิฆเนศนะคะ เนาะหมายเลข5นะคะ คือบางช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงแห่งการแบบว่าหยุดนิ่งใช้สติสันโดษนะคะ หาความรู้เพิ่มเติมนะคะในด้านหนึ่งอย่างจริงจังนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับโหราศาสตร์ตัวเลขไพ่ยิปซีหรือว่าบางสิ่งที่คุณอยากจะต่อเติมความรู้ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ ช่วงเวลานี้จะมีความสามารถมากในด้านสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ น้องๆนักศึกษาก็มีโอกาสได้รับทุนนะคะ ทุนเรียนดีสอบชิงทุนอะไรก็จะได้ไปถึงขั้นต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า คนทำงานนะคะ ก็จะมีความสำเร็จลุล่วงมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในด้านงานดีนะคะ มีโอกาสหาความรู้เพิ่มเติมในเทคนิคหรือวิชาสายงานที่คุณกำลังทำอยู่นะคะสำหรับ ไพ่ใบนี้ <coughs> โอ้ตายเสียงหาย เอาล่ะนะคะมาดูในเรื่องส่วนของการเงินนะคะ ท่านบอกว่า เงินมีเข้ามาเยอะ แต่ระวังความละโมบโลภมากในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ให้ระวังความที่แบบว่า อย่าไปลงทุนหรือว่าไปเขาเรียกว่าอะไร ให้เอาตรงๆให้เดินทางสายกลางดีกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเงินที่ไม่ใช่ของเรามาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือถ้าให้ก็อย่าให้มากเกินไปควรที่จะพอดีพอดีแต่คุณมีโอกาสนะคะที่แบบโชคลาภจะเข้ามานะ แล้วก็สุขภาพบอกไปแล้วนะคะสุขภาพบอกไปแล้วอาจจะมีความเหนื่อยแหละนะคะแต่ว่าเดือนนี้สุขภาพคุณจะดีขึ้นนะคะก็มีความสุขนะ The Empress เข้ามานะคะสุขในเรื่องของความเป็นอยู่ด้วยนะคะใครที่แบบจะเดินทางบางคนอาจจะต้องแบบ แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณดีมากถ้าใครจะเดินทางนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ความรัก เดี๋ยวขอเปิดไพ่ความรักเสริมนะ ความรักเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ ชาววันอาทิตย์เป็นคนที่จริงใจนะคะเขาบอกบางทีกดง่ายหายเร็ว It's safe for you to love นะคะเปิดใจที่จะเรียนรู้แล้วก็ ความรักใหม่กำลังจะเข้ามานะหนึ่งถ้วย นะคะจะมีคนมามอบรักแหละนะคะ I welcome a new love and trust what it bring นะคะ ความรักใหม่กำลังจะมานะคะความรักครั้งใหม่กำลังจะมา เดี๋ยวนะ คุณไม่ค่อยเปิดใจนะคะอาจจะมาจากโซเชียลออนไลน์หรือว่าในเรื่องของเจอกันเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ หาเวลานะคะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคู่ของคุณนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกลงรอยไปตามธรรมชาติถ้ามันเกิดความกดดันอยู่นะตอนนี้นะคะ ในเรื่องของความรักส่วนใครที่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้ดีมากๆบางคนถึงขั้นมีความมั่นคงหรือว่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแบบถิ่นฐานก็ได้นะถ้าใครที่แบบว่ามีชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ ขอดูไพ่ Oracle เสริมก่อนที่จะไปบอกแนวทางเสริมดวงนะ ไพ่ Oracle มีสองอย่างไม่แพ้ก็ชนะนะคะ คุณกำลังตัดสินใจอยู่ <laughs> กลัวค่ะกลัวไม่มั่นใจไม่รู้ว่าฉันจะเลือกถูกไหมรู้สึกแบบสับสนมากๆตอนนี้นะคะ คือคุณจะได้ตัดสินใจแต่คุณลังเลไงไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งที่รอคอยอยู่มันดีอยู่แต่คุณก็กลัวถูกหลอกคุณก็กลัวพลาดไง เอาละค่ะเบสจักระ จักระที่หนึ่งมีปัญหานะคะ ชาววันอาทิตย์จักระที่หนึ่งของคุณอาจจะมีปัญหาแต่ว่าบางท่านก็เปิดแล้วนะ บางท่านก็เปิดแล้วหมอโบว่า <coughs> อันนี้ก็จะเป็นจักระที่เกี่ยวกับ สีก็เป็นสีแดงนั่นแหละนะคะอันนี้เป็นธาตุดินนะคะ คือ ไปเกี่ยวถ้าสมมติว่าสุขภาพของคุณนะถ้าคุณเป็นอะไรก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่หรือว่าขาเท้าก็ได้นะคะ คือถ้าเป็นความสมดุลเนี่ยความหนักแน่นแล้วก็ความรู้สึกไว้ใจสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอดความปลอดภัยความมั่นคงนี่คือสิ่งที่คุณกลัวเพราะคุณกลัวไม่มีความมั่นคงไม่มีความปลอดภัยแต่ถ้าใครก้าวผ่านตรงนี้แล้วคือของคุณน่ะจักระที่1ของคุณได้เปิดแล้วนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกในเดือนพฤศจิกายนนะคะแต่สิ่งที่คุณขาดคุณจะรู้สึกว่าคุณถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะจักระนี้มีปัญหาคุณจะมีความกลัวกระวนกระวายแล้วไม่หยุดนิ่งนะคะแล้วก็ไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีระเบียบไม่มีวินัยนะคะ อาการของการแบบมีมากเกินไปอย่างเงี้ยก็ได้นะคะบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับ ค่านิยม หรือว่ายึดติดกับความปลอดภัยจนมากเกินไปนะคะหรือบางคนอ่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพมันก็เนื่องมาจาก น้ำหนักตัวด้วยนะก็ต้องระวังนะคะ ความเจ็บป่วยทางด้านอารมณ์นะคะบางทีอาจจะถูกทอดทิ้งถูกละเลยหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะแนวทางก็อาจจะต้องแบบ ตั้งอยู่ในฐานร่างความมั่นคงทบทวนประสบการณ์หรือว่าเล่นโยคะนั่งสมาธิไปอย่างนี้นะคะ คำนิยามเชิงบวกของคุณควรที่จะ โลกค้ำจุนฉันและเติมเต็มความต้องการของฉันนะคะสำหรับจักระที่1เนาะทีเนี้ย หมอโบ มีคำแนะนำอะไรให้สำหรับชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ ในเรื่องของ คำแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะอย่างที่บอกระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการที่จะเสียเปรียบนะคะถูกหลอกถูกโกงใส่ร้ายป้ายสีนะคะเนี่ยในช่วง คือเราเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจคนแล้วเป็นคนที่ใจดีสิ่งนี้อาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นดาบสองคมของคุณนะคะแล้วก็เก็บเงินไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงนะ ถ้าเทคนิคเสริมดวงนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะก็คือแบบให้บูชา เดี๋ยวมาโบขอเปิดไพ่พระพิฆเนศก่อนนะ32ความแน่วแน่ การเปลี่ยนแปลงของบุคคลนะคะ มีการเริ่มต้นบางอย่างความรักใหม่การงานใหม่ที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะคุณจะต้องมีความแน่วแน่กับสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะมันเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอย่างเงี้ยนะแต่คุณจงมีความแน่วแน่ นะถ้าคุณจะเสริมดวงเกี่ยวกับการงานนะคะก็คือให้บูชาให้ขอพรท่านหรือว่าพระแก้วมรกตก็ได้ถ้าใครไม่มีพระพิฆเนศหรือว่าพระมหาศิวเทพก็ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกี่ยวกับการเงินนะคะก็คือ สังฆทานก็ถวายไม่ได้เนาะ เดี๋ยวนะ สิ่งที่ทำบุญอาจจะเป็นไฟฉายเทียนแว่นตาหรือว่าน้ำมันปิ๊บนะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับความรักนะคะก็คือด้วยการที่ใส่บาตรนะคะใส่บาตรด้วยอะไร หรือว่าดอกไม้ที่เป็นสีแดงนะคะแก้เคล็ดเนาะ แล้วก็สุขภาพนะคะทำบุญด้วย ที่เกี่ยวกับสายตาหัวใจแล้วก็ห้ามกินอาหารที่มันมีไขมันมากช่วงนี้นะคะควรทาน พวกส้มพวก ผัก เยอะๆ <laughs> นะคะโอเคนะนี่ก็คือเทคนิคเสริมดวงแล้วก็ข้อควรระมัดระวังประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เนาะแต่สิ่งที่โดดเด่นของคุณหมอโบก็เห็นแหละมันมีความมั่นคงมันมีเกี่ยวกับการเงินเข้ามาการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นการได้รับโอกาสกับความสัมพันธ์โอกาสในเรื่องของการศึกษาความครีเอทีฟก็เข้ามานะคะบางคนก็กินอยู่แบบสะดวกสบายนะคะก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะ โอเคนะคะขอบคุณมากมายเลยสำหรับทีมวันอาทิตย์ทุกคนนะคะก็กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความมั่นคง ความสมหวัง ความสำเร็จใดๆที่หลั่งไหลเข้ามาฉันสำนึกรู้คุณ ตลอดเวลาขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะโอเคนะยังไงก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ทุกคนจงโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64Tarot นะคะ channel ของการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะ หมอโบไม่ได้มาดูดวง แต่หมอโบขอมาอนุญาตประชาสัมพันธ์ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ แฟนๆนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะกับการสนับสนุนยอด Subscribe ของเรานะคะ 400,000 กว่าๆนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะหมอโบจะพัฒนาศักยภาพให้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นกว่านี้ แต่วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้หรือว่าสมาชิกนะคะที่หมอโบได้สร้างขึ้นคือเปิดเป็น member ใครที่สนใจอยากที่จะสนับสนุนนะคะทางช่องในการแบบว่า creator ไปด้วยกันหรือว่ารับสิทธิพิเศษนะคะในการดูดวงก่อนใครหรือว่าคลิปพิเศษที่ normal ไม่มีแต่คุณมีถ้าคุณเป็นสมาชิกนะคะคลิปจะบอก สมาชิกจะแบ่งออกเป็น3ระดับนะคะก็คือเหมือน VIP หมดเลยระดับ1ก็คือโซนคนดวงดีนะคะก็จะเป็นรายเดือน50บาทคุณจะได้ดูดวง Pick a Card ทั่วไปก่อนใครแล้วคุณก็จะได้ random พิเศษด้วยนะคะ อ่ะโซนที่2ระดับที่2โซนคนมากับดวงนะคะก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกคือคุณจะได้ คำแนะนำนะคะของคลิปทั้ง7วันเกิดหลังท้ายๆก็คือว่าเสริมอะไรนะคะดวงดีหรือว่าเทคนิคอะไรหรือเปิดไพ่ spiritual พิเศษนะคะ อ่ะ ลำดับที่3นะคะคือคนโปรดของจักรวาลนะคะคลิปนี้ไม่ใช่คลิปนี้ <laughs> สถานะ ลำดับที่3นะคะก็คือคนโปรดของจักรวาลนอกจากจะมี รายเดือนนะคะแบบทั่วไปแล้วก็แบบความรักที่ได้ดูก่อนใครแล้วแล้วก็คลิปพิเศษทั้ง7วันเกิดนะคะเปิดท้ายต่อเนื่องก็คือว่าเสริมดวงแล้วก็อะไรที่คุณควรรู้พิเศษเจาะลึกแล้วก็แรนดอมพิเศษด้วยนะคะก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะก็ใครที่อยากจะสนับสนุนกันนะคะหรือว่าเหมือนการ support ช่องเรานะคะให้เติบโตแล้วก็ให้แบบว่ามี ศักยภาพมากขึ้นในการที่จะพัฒนานะคะ เนาะก็ สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะคะทุกสมาชิกเป็น VIP หรือใครที่ไม่สมัครก็คือเป็น VIP สำหรับหมอโบเสมอแต่ถ้าใครที่สนใจนะคะอยากรับสิทธิพิเศษหรือว่าสนับสนุนหมอโบนะคะแล้วก็ support นะคะก็ กดไปตรงที่สมัครได้เลยนะคะง่ายๆเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ตั้งแต่ แรกเลยจนถึงณวันนี้นะคะก็คือ3ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมานะคะหมอโบก็ประทับใจมากๆเลยก็สัญญาว่าจะพัฒนาศักยภาพในเรื่องของการนำเสนอที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มีอะไรก็คือพยายามที่จะนำเสนอแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับผู้ชมแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการ พัฒนา how to สอดแทรกเข้าไปด้วยขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเอาล่ะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะ support สนับสนุนเป็น member กันนะคะก็กดสมัครได้เลยหรือว่าไปดูได้ตรงลิงก์ใต้คลิปนะคะก็คือกดเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนได้นะคะคุณจะยกเลิกตอนไหนก็ได้นะคะหรือว่าจะสมัครเข้ามาเอ๊ะไม่พอใจหรือว่ามันไม่ match ค่ะหรืออะไรเงี้ยก็คือคุณยกเป็นสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้ตลอดเวลานะคะโอเคนะคะยังไงหมอโบก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสมาชิกทุกคนนะคะ love love ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ